การใช้พลังที่ตื่นขึ้นมาแล้วของจักรพรรดิครับดูแล้วช่างทรงพลังเสียเหลือเกินครับส่วนทางด้านซันจิเองครับสิ่งที่ซันจิกลัวที่สุดกำลังเกิดขึ้นครับจนถึงขั้นที่ว่าเขาเนี่ยต้องสั่งเสียแล้วเตรียมใจพร้อมยอมรับความตายไว้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ครับเป็นตอนที่ใครหลายๆคนรอคอยครับเพราะว่าเนื้อหาตอนที่แล้วเนี่ยมันเข้มข้นเสียเหลือเกินนะตอนที่แล้วเนี่ยผลปีศาจของคิดและรอเนี่ยมันตื่นขึ้นมาครับมาดูกันว่าเหตุการณ์ในตอนนี้ครับจะมีเรื่องราวอะไรที่มันเข้มข้นเพิ่มเติมขึ้นมาครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้ครับมีชื่อตอนว่านักรบแห่งวิทยาศาสตร์ครับชื่อตอนโคตรเท่ครับพอรู้ชื่อตอนแบบนี้คาดว่าใครหลายๆคนก็จะพอเดาได้ลางๆนะครับว่าใครจะเป็นตัวเอกของตอนนี้นะ <laughs> เริ่มต้นมาตอนนี้ครับลอก็มีการถามกับคิดว่าไอ้แม่เหล็กที่คิดจะสามารถรวบรวมได้เนี่ยมันมากแค่ไหนครับแต่คือลอถามไปเนี่ยคิดก็จะเก๊กๆนิดนึงเนี่ยคิดเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามของลอครับการเผชิญหน้าต่อสู้กับจักรพรรดิระดับบิ๊กมัมนะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่มันหนักหนาสาหัสอยู่แล้วครับบิ๊กมัมใช้อายุไขของเธอครับเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในความสามารถที่ตื่นขึ้นแล้วของบิ๊กมัมนะครับแลกความเก่งกาจกับอายุไขของเธอนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับบิ๊กมัมเนี่ยยังได้ทำการมอบชีวิตให้กับพวกเหล่าโฮมมี่หลายๆตัวครับรวมถึงมอบชีวิตให้กับนโปเลียนอาวุธของเธอด้วยครับตัดมาที่อีกด้านหนึ่งครับผมเอ็กเดรกครับปฏิเสธคำเชิญของอาภูครับในสถานที่ที่เดรกและอาภูอยู่ด้วยกันนะครับก็มียามาโตะเนี่ยบุกเข้ามาครับแล้วก็จะมีนัมเบอร์ตัวหนึ่งนะครับไล่ตามยามาโตะไปครับโดยนัมเบอร์ตัวนั้นเนี่ยก็คือเจ้าฟูกะครับตัดมาที่อีกด้านหนึ่งครับ ซี พี ศูนย์ ครับมายังสถานที่ที่โรบินและบรูคอยู่ครับพวกเขานั้นกำลังจะดำเนินการจับตัวนิโคโรบินตามคำสั่งของล็อบลุจินะครับมีการเปิดเผยครับว่าเจ้าคนที่สวมหน้ากากอยู่นะครับเป็นคนที่มีฝีมืออยู่เหนือกว่าคนอื่นนะครับฝีมือดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับตัดมาที่ทางด้านซันจิกันบ้างครับผมดูว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ซันจิเนี่ยไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดนะหลังจากที่พลังของซันจิตื่นขึ้นครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าซันจิได้ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งครับซันจิก็แบบสับสน surprise motherfucker ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยนะเขาคิดว่าไอการที่พลังของเขาตื่นขึ้นมานะครับมันอาจจะส่งผลกับร่างกายของเขานะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยโจมตีผู้หญิงโดยที่ไม่ลังเลครับเขาเนี่ยกำลังจะเป็นเหมือนกับเหล่าพี่น้องของเขานะครับเขาคิดว่าเอ้ยพลังตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อโรคหรือเปล่านะครับเขากำลังจะสูญเสียความรู้สึกกำลังจะสูญเสียจิตใจหรือเปล่านะครับแล้วซันจิก็ทำการหยิบเลดสูตรออกมาครับโดยในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัดเจนแต่เดียวครับว่าซันจิเนี่ยหยิบเลดสูตรออกมาทำไมครับ ซันจิเนี่ยมีการพูดคุยกับโซโลครับเหมือนกับจะสั่งเสียอะไรประมาณนั้นเลยครับว่าถ้าเกิดว่าจบศึกนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าซันจิเกิดอาการบ้าหรือเสียสติขึ้นมาครับให้จัดการกับซันจิได้เลยครับหลังจากที่ต่อสู้กับกองทัพไคโดเสร็จแล้วครับแล้วซันจิเองเนี่ยก็มีการโจมตีใส่ควีนด้วยการโจมตีที่เรียกว่าความทรงจำแห่งขุมนรกครับเป็นตอนที่ตื่นเต้นเร้าใจอีกแล้วครับโดยปมใหม่ของตอนนี้เนี่ยก็เรื่องราวของซันจิเลยครับผมดูว่าซันจิของเราเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับกล้าโจมตีผู้หญิงว่ะเฮ้ยปกติแล้วซันจิเนี่ยคือไม่ตรงไม่เตะผู้หญิงอยู่แล้วครับซันจิเองก็สับสนกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนะครับสับสนถึงขนาดที่ว่าต้องเอาแว่นมาสวมใส่เลยครับว่าเขาเนี่ยได้เตะผู้หญิงจริงๆไปหรือเปล่าเนี่ยภาพมันชัดใช่ไหมภาพไม่เบลอใช่ไหมครับแล้วแว่นที่ซันจิใส่ก็คือแว่น OPHTUS อีกแล้วครับแว่น OPHTUS ตัวนี้นะครับแว่นกรองแสงงานดีที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้คุณสบายตาสุดในตอนที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ตอนใช้มือถือก็ตามทีครับคือจะเป็นที่นิยมมากในหมู่สตรีมเมอร์ครับหรือแม้แต่ในแวดวงของอีสปอร์ตนั่นเองครับเพราะดีไซน์ของแว่นตัวนี้เนี่ยขาแว่นนั้นบางที่สุดในโลกสามารถใช้ใส่พร้อมกับหูฟังได้เลย ยอมรับเลยครับว่าแว่นนี้บางจริงอะไรจริงใส่สบายมากครับเลน Retina X Amber นี้จะมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆนะครับสามารถทำให้เรามองเห็นภาพคมชัดมากขึ้นและทำให้เรามีความสบายตามากขึ้นตามตัวอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของ OPHTUS ครับพร้อมกับใช้โค้ด KOMNA ในการรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทได้อีกด้วยนะครับ tie-in แบบ genius อีกแล้วจ้าซันจิหยิบแว่นมาใส่ซะอย่างนั้นนะครับคนดูหลายๆคนก็อาจจะทักว่าอีกแล้วเหรอไม่ได้ถามว่าซันจิใส่แว่นอีกแล้วเหรอหมายถึงมึงเนี่ยอีกแล้วเหรอมึง tie-in อย่างนี้อีกแล้วเหรอ หยอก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 เนี่ยก็แบบนานๆทีจะมีสปอนเซอร์เข้าบ้างนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับมาวิเคราะห์กันต่อครับผมเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยครับเขาก็จะมีการบอกว่าไอการที่ผลปีศาจตื่นขึ้นมาได้เนี่ยครับมันก็เปรียบเสมือนพรสวรรค์เหมือนกันครับต้องบอกว่ามันน้อยคนจริงๆเหมือนกันนะครับที่จะมาถึงขั้นนี้ได้ครับแล้วตัวบิ๊กมัมเองครับด้วยการที่เธอเนี่ยยอมสละอายุขัยของตัวเองหนึ่งปีเพื่อทำให้ตัวเธอเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยความสามารถประมาณนี้ครับก็คงจะเป็นหนึ่งในความสามารถจากผลปีศาจที่ตื่นแล้วที่บิ๊กมัมได้มีการใช้ออกมานั่นเองครับก็จะไปสอดคล้องกับคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์กันมาก่อนหน้านี้นะครับว่าพี่เออไอรอพลังตื่นแล้วคิดพลังตื่นแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยพี่เดี๋ยวบิ๊กมัมก็ใช้พลังที่มันตื่นแล้วขึ้นมาบ้างเดี๋ยวไอ้คิดกับรอเดี๋ยวก็โดนตบอยู่ดีนะ ก็ไอสิ่งที่คนหลายๆคนคอมเมนต์มานะครับก็มาปรากฏในตอนนี้ครับบิ๊กมัมเนี่ยก็เรียกว่าไงต่อสู้แบบเอาจริงมากขึ้นนะครับทุ่มกำลังมากขึ้นนะครับแล้วที่น่าสนใจเลยคือการที่บิ๊กมัมเรียกว่าไงอ่ะเพิ่มพลังตัวเองครับมันไม่น่าจะมีขีดจำกัดแค่นี้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ข้อมูลที่ออกมาคือเธอเนี่ยใช้อายุขัยของเธอแค่หนึ่งปีนะครับและถ้าเกิดว่าใช้มากกว่านี้ล่ะแสดงว่าก็มีโอกาสที่เธอเนี่ยจะ full power มากขึ้นไปกว่านี้นะครับเช่นอาจจะใช้อายุขัยแบบ สอง สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีนะเธอก็น่าจะมีพลังที่มันมหาศาลอะไรมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะก็ต้องบอกว่า คิดและรอนะครับถึงจะมีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมาแล้วครับแต่พอเจอกับบิ๊กมัมที่มันยกระดับขึ้นไปแล้วก็เอาจริงมากขึ้นนะครับก็ยังคงเป็นงานยากของคิดและรออยู่เหมือนกันครับส่วนอีกเหตุการณ์นะครับที่เดรกปฏิเสธอาภูเนี่ยผมมองว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเดรกอ่ะนะครับพอออกมาจากกองทัพไคโดเดรกนะครับไปขอความร่วมมือกับลูฟี่เหมือนกับไปขอเข้าร่วมกับลูฟี่นะครับมันเหมือนกับว่าตัวเดรกเองนะครับมันเทใจไปทางลูฟี่ซะมากกว่าครับเขาก็คงไม่ได้มาร่วมมือกับอาภูอะไรหรอกนะครับถึงแม้ว่าจุดยืนของเดรกนะครับจะยังเป็นกองทัพเรือยังไงก็ตามทีครับแต่ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเดรกที่เหมือนกับว่าได้ที่พึ่งพิงเป็นลูฟี่ครับเคยได้รับความช่วยเหลือจากลูฟี่ครับถ้าจะให้เลือกไว้ใจลูฟี่กับอาภูเนี่ยยังไงแล้วเดรกเลือกที่จะไว้ใจลูฟี่มากกว่าอยู่แล้วครับก็ปฏิเสธคำชักชวนของอาภูอะไรกันไปครับส่วน ซี พี ศูนย์ ที่จะมาจับกลุ่มโรบินนะครับก็น่าลุ้นนะครับว่าโรบินกับบรูคเนี่ยครับจะรอดหรือเปล่านะครับจะรับมือกับ ซี พี ศูนย์ ได้ดีแค่ไหนนะครับก็หวังลึกๆนะครับว่าโรบินนะครับคงไม่เสร็จ ซี พี ศูนย์ อะไรหรอกนะครับเก่งแข็งแกร่งขึ้นมาจากเดิมเยอะอยู่แล้วครับถ้าจะหลบหนีกันจริงๆนะครับก็น่าจะพอเอาตัวรอดได้นะส่วนทางด้านซันจิครับผมก็ไปตรงกับชื่อตอนเลยครับนักรบแห่งวิทยาศาสตร์นะครับผมซันจิก็กลายเป็นนักรบแห่งวิทยาศาสตร์เป็นนักรบแห่งเจอมานะครับ <laughs> ก็เหมือนกับเริ่มที่จะสูญเสียความเป็นตัวเองไปด้วยระดับหนึ่งแล้วนะครับคือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับมันเป็นกลายว่าซันจิเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดจะทำมาก่อนคือโจมตีแม้แต่กระทั่งผู้หญิงนะโจมตีผู้หญิงโดยที่ไม่ลังเลด้วยครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ซันจินี่คือหวาดกลัวอยู่แล้วครับว่าพอพลังตื่นขึ้นมานะครับเขาจะแบบกลายเป็นเหมือนพี่น้องของเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ถ้าจะให้ตีความในเชิงบวกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องมองว่าซันจิเองนะครับพลังที่หลับไหลของซันจิเนี่ยมันค่อยๆตื่นขึ้นมาค่อยๆ full power ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าซันจิจะสูญเสียจิตใจตัวเองสูญเสียการควบคุมไปบ้างนะครับแต่แน่นอนครับว่าพลังของซันจิเองเนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับก็คงจะเป็นไม้เด็ดอยู่แล้วนะครับที่ในท้ายที่สุดเนี่ยซันจิคงจะได้จัดการควีนได้ด้วยพลังที่เพิ่งตื่นขึ้นมานี้ครับส่วนที่ว่าถ้าจะมีการแก้ไขให้ซันจิเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับไม่สูญเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยครับก็น่าจะพอทำได้ในภายหลังนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะด้วยการที่แบบเป็น character ของกลุ่มหมวกฟางนะครับจะให้ซันจิกลายเป็นนักรบนักฆ่าแบบไร้จิตใจไร้ความรู้สึกอะไรขนาดนั้นมันโอ้โหมันทำร้ายจิตใจแฟนๆวันพีชมากเกินไปนะ <laughs> มันน่าจะมีวิธีแก้ไขภายหลังได้อยู่นะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับสำหรับการอัปเดตด่วนครับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด นะครับผมแหมพอเห็นพลังชาวบ้านชาวช่องเขาตื่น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 ขึ้นมานะครับรอลูฟี่อย่างเดียวครับผลปีศาจจะตื่นหรือเปล่านะ บิ๊กมัมก็ใช้พลังที่ตื่นโชว์นะครับคิดก็โชว์รอก็โชว์ซันจิก็มีพลังแบบดั้งเดิมที่มันตื่นขึ้นมานะครับลูฟี่เหลือลูฟี่คนเดียวนะครับแหมพลังต้องตื่นขึ้นมาแล้วครับก็รอกันต่อไปแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ลูฟี่ไม่มีบทเลยซะอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ